แล้วก็มาพบกับ Ford 4 ประตูรุ่นยอดฮิตอีก 1 คันนะครับ คันนี้นะครับแต่งเต็มชุดแต่งหล่อๆดุๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูแต่ละจุดรอบคันกันเลยนะครับ ว่าคันนี้แต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับ และพี่ๆที่สนใจนะครับสำหรับ Ford Ranger นะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพาไปดูชุดแต่งก่อนเลยนะครับ เริ่มจากด้านบนเลยนะครับ เราเพิ่มตัวอะคริลิกคำว่า Ranger นะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ และไม่พอนะครับ ตรงนี้เป็นคอนเซปต์ดำแดงนะครับ กระจังหน้า FORD ทรง Raptor นะครับ เป็นสีดำและตัดด้วยสีแดงมาพร้อมไฟ LED 3 จุดนะครับ ตรงนี้เลือกสีได้นะครับ ว่าจะเป็นสีส้มหรือว่าจะเป็นสี ขาวนะครับ ต่อมาเลยนะครับ ด้านล่างขาดไม่ได้เลยนะครับ กันชนเหล็ก Outlander อันนี้ใช้งานได้จริงนะครับ เพิ่มน้ำหนักตัวรถไม่มากนะคะ ตัวนี้หล่อดุลงตัวมากๆ และต่อมานะครับ ด้านล่างนะครับ เราเพิ่มกันแคร้งให้ด้วยนะครับ เพิ่มความปลอดภัยด้านล่างเพิ่มนะครับเผื่อจะมีเศษหิน กระเด็นเข้าภายในห้องเครื่อง เราก็จะติดตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ มาพร้อมตัวห่วงลากสีแดงนะครับ 2 จุดนะครับ ในส่วนตัวกันชนนะครับ เรายังมีสปอตไลท์สีขาวตรงนี้นะครับ เพิ่มความส่องสว่างได้ไกลมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวต่อมาไปดูด้านข้างกันนะครับ ในชุดของ Outlander ตัวกระจังหน้าตรงนี้กันชนหน้าตรงนี้นะครับ เพิ่มคิ้วล้อตรงนี้นะครับ เป็น ขนาด 6 นิ้วนะครับ มีหมุดหลอกนะครับ รับกับตัวกันชนนะครับ และล้อแม็กของเรานะครับ อันนี้เป็นล้อแม็กขอบ 20 นะครับ เป็นยาง all terrain นะครับ ยังคงคอนเซปต์นะครับดำตัดแดงนะครับ ลูกค้าคนนี้ request เลยนะครับ ว่าดำตัดแดง เดี๋ยวไปดูกัน นี่เลยครับ ต่อมา บันไดข้างของเรานะครับ ก็ยังเป็นของ TWI นะครับ เป็นสีดำตัดแดง และสติกเกอร์นะครับ เป็นเจ้าม้าป่านะครับ ยังคงคอนเซ็ปต์สีแดงเหมือนกันนะครับ เพิ่มเติมตัวราวหลังคาด้านบนให้ด้วยนะครับ และมาพร้อมกับชุดครอบรอบคันเลย ไม่พอนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ เรายังติด roll bar ให้ด้วยนะครับ เป็นของ Outlander นะครับ เป็น roll bar เหล็กนะครับ มาพร้อมไฟด้านหลังด้วยนะครับ และในส่วนของด้านท้ายนะครับ เราติดไฟท้าย Full LED ให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ใส่ฝาครอบ FORD เป็นสี ด้านนะครับ ตัดด้วยขีดสีแดง ตัวอะคริลิกก็ยังเป็นสีแดงนะครับ และสำหรับพี่ๆที่สนใจนะครับ ในส่วนของตัวกันชนท้ายตัวนี้นะครับ อยู่ที่ลูกค้าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้เราเปลี่ยนให้ด้วยนะครับ เพื่อรับกับตัวด้านหน้านะครับ ที่เป็นชุดเหล็ก ด้านข้างชุดเหล็ก ด้านบนชุดเหล็ก ด้านท้ายก็ต้องชุดเหล็กนะครับ หล่อลงตัวมากๆนะครับ และสำหรับพี่ๆที่สนใจนะครับ ชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้นะครับ ติดต่อบุ๋มเข้ามาได้ครับที่ Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 นะครับ ในส่วนของโปรโมชั่นออกรถหรือแคมเปญรถนะครับ ทักคุยกันได้หลังไมค์นะครับ มีมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดตัวรถ ส่วนลดเงินดาวน์นะครับ หรือฟรีชุดแต่งรอบคันรวมไปถึงดอกเบี้ยพิเศษนะครับ และที่สำคัญนะครับสำหรับลูกค้า ที่ไม่ได้สนใจชุดแต่งนะครับ รับไปเลยนะครับ ทองคำ2บาทนะครับ ทองจริงมีใบรับประกันพาไปซื้อถึงร้านเลยนะครับ บอกเลยว่าซื้อกับบุ๋มคุ้มนะครับ ทองก็ได้ ชุดแต่งก็เลือกได้ ดอกเบี้ยพิเศษก็เลือกได้ หรือจะดาวน์ต่ำก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือถ้ามาในรูปแบบซื้อสดนะครับ ก็มีให้พิเศษเหมือนกันนะครับ ติดต่อบุ๋มนะครับ 092-883-5986 นะครับ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ